สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องของพระเรียนสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระเกจินะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระท้องถิ่นหรือพระระดับประเทศนะครับ เราก็จะมีการนำเสนอ ให้กับ ทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ของช่องพระเรียนสายภูพานนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกๆเดือนเราจะมีการ แจกนะครับแจกรางวัลพระเครื่องนะครับ หรือว่าเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ให้กับ สมาชิกในช่องของเราเดี๋ยวเดือนนี้ต้นเดือนประมาณต้นเดือนก่อนเนาะต้นเดือนตุลานะครับมีแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญหรือว่าผ้ายันหรือว่าวัตถุมงคลต่างๆ ที่จะนำมาแจกนะครับ ก็ ท่านไหนที่ยังไม่ถูกใจช่องของน้องไว้นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันได้นะครับ วันนี้นะครับนำทุกท่านนะครับมาชมเหรียญของเกจิชื่อดังของ จังหวัดสกลนครในเวลานี้นะครับ ก็คือ หลวงตาสูนนะครับ จันทวันโนนะครับ ก็คือเป็นเกจิชื่อดังที่ถือว่ามาแรงเลยในชั่วโมงนี้นะครับ ในเรื่องของวัตถุมงคลด้านต่างๆนะครับ ซึ่งหลวง ตาสูนหรือว่าหลวงปู่สูนนี้นะครับ เป็นศิษย์ของหลวงปู่อุ่นนะครับ หลวงปู่อุ่นก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นนะครับก็พูดง่ายๆก็คือเป็น เจนที่สองนะครับอ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับหลวงปู่ หลวงตาสูนนี่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่อุ่นนะครับ หลวงปู่อุ่นนี่ก็จะเป็น ลูกศิษย์สายตรงของหลวงปู่มั่นเลยนะครับ นี่ก็คือลำดับนะครับว่า เกจินะครับสายป่านะครับที่วันนี้ได้นำพระเครื่องนะครับของเกจิครูบาอาจารย์นะครับ มาแบ่งปันกันชมนะครับ วันนี้ก็ สำหรับ หลวง ปู่สูนย์นะครับ จันทวันโนก็ท่านก็เป็นพระที่มีชื่อเสียงนะครับในเวลานี้ในหลายๆงานนะครับ วันนี้ผมก็มีภาพบรรยากาศนะครับ ก็ที่เป็นการปลุกเสกนะครับ ช่วงต่างๆนะครับ อันนี้เป็น ชนวนมวลสารเนาะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ท่านก็จะไปปลุกเสกนะครับในช่วงก่อนก่อนโควิดมานี่ก็คือไปปลุกเสก กับหลวงปู่มหาศิลานะครับ อยู่ที่กาฬสินธุ์นะ ตอนนี้หลวงปู่มหาศิลาที่กาฬสินธุ์นั้นโอ้โห ดังมากนะครับ เรื่องของวัตถุมงคลนะครับ หลวงปู่สูนย์ก็เป็นหนึ่งในเกจินะครับ ที่ไปร่วมปลุกเสกในหลาย ๆ รุ่นของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมีภาพบรรยากาศนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาฝาก ทุกท่านนะครับนี่นะครับเป็นภาพที่ หลวงปู่นะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับนี่โอ้โหนะครับวันนั้นนะครับภาพบรรยากาศนะ อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ ครับนี่ก็คือไปร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ก่อนที่สถานการณ์โควิดนะอันนี้บางคนเผื่ออาจสงสัยว่าทำไมคนเยอะแยะจังเลยนะครับก็ช่วงนั้นโควิด ยังไม่ ยังไม่เยอะนะครับก็เลยมีการปลุกเสกได้นะครับรุ่นที่ผมจะนำมาทุกท่าน นำมาให้ทุกท่านได้ชมวันนี้ก็คือรุ่น อายุวัฒนมงคลนะครับอายุวัฒนมงคลแปดสิบห้านะครับ ผมก็ไปเช่ามานานแล้วแหละวันนี้มีสองเนื้อนะครับยังไม่แกะซีลนะครับอายุวัฒนมงคลแปดสิบห้านี่เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นอายุของหลวงพ่อนะครับ นี่เลยนะครับเป็นรายการที่สิบห้ากับสิบหกนะครับ หลวงปู่ วัตถุมงคลของหลวงปู่ก็มี มีออกมาเรื่อยๆนะครับก็เยอะเลยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้มีความพิเศษนะนะมีความพิเศษตรงมวลสารนะครับ ชนวนมวลสารนี่เลยนะครับรุ่นเก้านะครับอายุวัฒนมงคลแปดสิบห้านะ ตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนกุมภานะครับ อันนี้นะครับตามป้ายนะครับ ตามข้อมูลนะครับเป็นเหรียญหันข้างตามรอย พระอาจารย์ฝั้นนะเพราะว่า หลวงปู่สูนย์นี่ก็ วัดนะครับก็อยู่ที่สกลนครก็ใกล้ๆวัดของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ นี่นะครับวัตถุมงคลมวลสารต่างๆนะนี่น่าจะเป็นปลอกลูกปืนแล้วก็ ส่วนอื่นนะครับที่นำมาทำก็นำมาจากทั่วประเทศเลยนะครับวัตถุมงคลมวลสารต่างๆนี่ครับนำมาหลอมรวม นะครับนี่เลยนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับหรือว่าใครที่ต้องการบริจาคนะครับไม่จะเป็น เครื่องทองอะไรต่างๆนะครับที่จะนำมาหลอมเป็น วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับนี่เลยนะครับหลวงปู่ก็มาดูมา ดูวัตถุมงคลมวลสารนะครับภาพนี้นะครับ นี่ก็คือมวลสารต่างๆนะครับ อ่าอันนี้ก็คือคร่าวๆนะ นะครับว่าทำไมถึง เอารุ่นนี้มานะครับผมเน้นรุ่นนี้จะมีความโดดเด่นด้านมวลสารนะมวลสารอ่าลืมให้ดูใบรายการนะ ของผมจะมีสองใบรายการใช่ไหมครับคือรายการที่สิบห้ากับรายการที่สิบหกนะเช่ามานานมาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วก็ <laughs> ยังยังไม่ได้อันนี้เลยนะครับสิบห้าก็จะเป็นเนื้อ สามกษัตริย์นะครับส่วนสิบหกนี่เป็นเนื้ออัปปาก้า ลงยาธงชาตินะครับลายธงชาตินะเป็นเหรียญหันข้างนะครับนี่ครับลักษณะตัวอย่างของเหรียญนะครับ เหรียญหันข้างด้านหลังน่าจะเป็นอัฐบริขารนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับรุ่นนี้ก็เช่ามานานนะครับก็ วัตถุมงคลของหลวงปู่ก็ได้รับความ นิยมนะในพื้นที่เดี๋ยวเราจะมาลองดูทีละรายการเนาะ เอารายการที่สิบห้าก่อนนะครับนี่ครับยังไม่แกะซีลนะ ท่านใดสนใจเช่าหาแบ่งปันก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงแรกนะครับของการ สร้างวัตถุมงคลนะก็มีหลายรุ่นนะที่ผมเช่าเก็บไว้แล้วนะครับ ก็สยบสองพยัคฆ์แบบนี้นะครับรุ่นที่ดังที่สุดแล้วก็ได้รับความนิยมแล้วก็เหรียญมหาเศรษฐีนะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับวันนี้ขอเป็น อายุวัฒนมงคลก่อนนะครับอ่า อันนี้ซีเดิมๆเลยนะครับเพิ่งแกะวันนี้เลยนะครับนี่ครับเนื้อนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะ นี่เลยนะครับอายุวัฒนมงคลแปดสิบห้าของหลวง ตาสูนย์จันทวันโนนะครับวัดป่าอิสระธรรมนะครับ อยู่ที่สกลนครนะครับโอ้โห เรามาลุ้นกันนะครับเผื่อได้เลขที่สวยนะ อ่าอันนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์หรือว่า สาม เค นะครับที่เราเรียกกัน บางคนเรียกสามกษัตริย์บางคนเรียก สาม เค เนาะโอ้สวยมากพี่ นะครับ เนื้อนี้นะครับโอ้โหนี่ครับเป็นเหรียญหันข้างแบบนี้นะครับ นี่สีเดิมๆเลยนะครับแกะออกมา โอ้สีทองสามกษัตริย์นะ โอ้โหสวยนะพี่นะ นี่นะครับเป็นเหรียญหันข้างตามรอยพระอาจารย์ฝั้นเลยนะครับนี่ก็มีการต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดสอเสือนะน่าจะเป็น วัดป่าอิสระธรรมหรือเปล่านะแต่ว่าเป็นโค้ดสอเสือนะหลวงปู่สูนย์เนาะสอเสือน่าจะเป็นศูนย์นะครับ หลวงปู่สูนย์หรือว่าหลวงตาสูนย์นะครับที่เราเรียกกันนะ นี่เลยนะครับลักษณะด้านหลังก็จะเป็น นี่ครับอัฐบริขารก็คือใครที่เคยเล่นพระยุคเก่ามาเนาะเหรียญพระอาจารย์ฝั้นนะครับนี่ครับจะมีเหรียญหันข้างในหลายๆรุ่นเลยนะครับที่มีราคาตอนนี้เหรียญพระอาจารย์ฝั้นก็หลักแสนหลักล้านนะครับ <laughs> นะครับรุ่นหลักๆนี้เป็นล้านนะครับหลายล้านเลยสิบล้านนะครับหมายเลขโอ้โหเกือบ เกือบเรียงนะพี่นะหกเจ็ดแปด เลขสวยเลยนะ หกเออไม่ใช่ห้าเจ็ดแปดนะครับเกือบเรียงถ้าหกเจ็ดแปดนี่สวยเลยนะครับ ห้าเจ็ดแปดนะครับเหรียญนี้นะครับ โหสวยเลยนะครับนี่เลยนะครับเป็น เนื้อสามกษัตริย์หรือว่าเนื้อ สาม เค นะครับเดี๋ยวเรา มาลองแกะอีกหนึ่งเนื้อเนาะ อันนี้เป็นรายการที่สิบห้านะครับ อ่า เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งเนื้อเนาะ วันนี้ก็เอาสายอีสานนะครับมาแบ่งปันกันนะกำลังแรงเลยนะครับกำลังแรงเลยเอาเป็นรายการที่สิบหกนะครับทีนี้รายการที่สิบหกเนาะอันนี้เป็นเนื้อ อัปปาก้านะครับอัปปาก้าลงยาธงชาตินะครับ อัปปาก้าลงยาธงชาตินะครับ อ่า นี่ลักษณะด้านหลังกล่องนะครับ Made in Thailand นะครับ นี่เลยวันนี้มาดูเหรียญสวยนะครับนี่คือรายการที่สิบหกนะครับอัปปาก้าลงยาธงชาตินะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ อึ๊บครับโอ้โหนี่นะครับ กำมะหยี่จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะถ้าเป็น อ่า สาม เค จะสีฟ้าๆนะครับ นี่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เลขอะไรเอ่ยรุ่นนี้โอ้โห นึกว่าหนึ่งหกแปดนะครับ วันนี้มีแต่เลขสวยๆเลยนะครับหนึ่งหกห้านะหมายเลขนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับโอ้นะ ใครชอบนะครับก็ติดต่อสอบถามได้ราคาไม่ค่อยแรงครับนี่ครับ นี่ครับอัปปาก้าลงยาธงชาตินะครับลงยาจีวรด้วยนะครับนี่คือ เหรียญอายุวัฒนมงคลนะครับเหรียญรุ่นนี้จะโดดเด่นเรื่องของมวลสารนะเอามาจากทั่วประเทศเลยนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับเขาจะเรียงมวลสารแล้วก็ มวลสารของพระครูบาอาจารย์นะครับสายกรรมฐานนะครับที่อยู่สกลนครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ หรือว่าอีกหลายเกจินะครับที่เอามาทำมวลสารในรุ่นนี้นะ ก็นี่เลยนะครับก็ เลขก็สวยนะครับหนึ่งหกห้าหรือใครสนใจแบบยังไม่แกะซีลนะใครสนใจแบบยังไม่แกะซีลก็ยังเหลือสองเนาะ ก็ติดต่อสอบถามน้องเข้ามาได้นะครับนะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ก็ รุ่นนี้นะครับราคาก็ยังไม่แรงมากนะครับอ่ายังไม่แรงมากนะครับสนใจเหรียญที่แกะแล้วหรือว่า ยังไม่แกะก็ได้นะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ น้องก็จะลงคลิปให้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิป นะครับของน้องในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเกจิสายอีสานที่กำลังมาแรงอีกหนึ่งท่านนะครับก็คือ หลวงปู่สูนย์นะครับจันทวันโนนะครับที่สกลนครนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ